ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราทีมงาน Home for You Property Group ด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาชมบ้านเดี่ยวสวยๆในเขตแม่น้ำคูนะครับ คนไหนว่างๆก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาชมไลฟ์ได้นะครับเวลานี้เป็นระยะเวลาเย็นๆแล้วเนาะแดดร่มลมตกนะครับ พวกเราทางทีมงาน Home for You จะพยายามหาบ้านสวยๆมาเสิร์ฟให้กับคุณลูกค้าจนถึงหน้าจอมือถือเลยนะครับเพื่อง่ายต่อการตัดสินใจเบื้องต้นนะครับก่อนที่จะมารับชมบ้านจริงเนาะ จะบอกว่าตรงนี้นะครับเป็นอภิมหึมามหาโครงการของโครงการทรัพย์มณี999นะครับตอนนี้เดินทางมาถึงเฟส8แล้วนะครับ โหจะบอกว่าโครงการของพี่จอนี่สุดยอดไปเลยนะครับ จะบอกว่าในเขตละแวกของแม่น้ำคูนี่เป็นของพี่เขาเลยนะครับ จะบอกว่าตรงนี้นะครับเป็นแม่น้ำคูซอย2อยู่ในเขตของแม่น้ำคูซอย2นะครับบ้านทั้งหมดเนี่ยมี98หลังนะครับ จะแบ่งเป็นบ้านเดี่ยว16หลัง แล้วก็เป็นบ้านแฝดจำนวน40หลังจ้ะ แล้วก็เป็นทาวน์เฮาส์จำนวน42หลังนะครับ โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตเบาเสียงนิดนึง ตรงนี้ใกล้กับตรงไหนบ้างเอ่ยตรงนี้ใกล้กับปั๊มน้ำมันปตท500เมตรเองนะครับแล้วก็ใกล้กับปั๊มน้ำมันบางจาก1กิโลเมตรเองจ้ะแล้วก็ใกล้กับปั๊มน้ำมันเชล1กิโลเมตรนะครับแล้วก็ตรงนี้ใกล้กับประกันสังคมปลวกแดง 1.5 กิโลเมตรเองจ้ะเดี๋ยวขออนุญาตเก็บหมวกนิดนึง หมวกบิน โอเค แล้วก็ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ใกล้กับโรงเรียนอรวินแล้วก็ใกล้กับโรงเรียนแม่น้ำคูแล้วก็โรงเรียนบ้านหนองมะปิงนะครับแล้วก็บ้านหนองมะปิงตรงนี้เดินทางเพียงแค่5กิโลเมตรเองจ้ะ แล้วถ้าหากว่าจะเดินทางไปห้าง CK Plaza ตลาดบนตลาดล่างสถานที่ราชการนะครับสถานีตำรวจปลวกแดงโรงพยาบาลตลาดสดตลาดล่างเนาะตรงนี้ก็เดินทางประมาณ6กิโลเมตรเองจ้ะ ถนนหนทางการเดินทางก็สะดวกสบายมากๆเลยนะครับ น้ำไฟนู่นนี่นั่นครบถ้วนสมบูรณ์เลยจ้ะ โอเคเดี๋ยวเราไปชมบ้านกันเลยดีกว่ามาเดี๋ยวขออนุญาตเก็บหมวกนิดนึง มีปัญหากับหมวกมากเลยตอนนี้ อยู่นะครับเป็นบ้านเดี่ยวสวยๆเลยนะครับตรงนี้ทางโครงการมีให้เลือกทั้งหมด3แบบจ้าโอเค คุณเปิ้ลสวัสดีครับเดี๋ยววันนี้คุณเปิ้ลจะพาชมบ้านสวยๆเนาะ โอเค นี่นะครับเป็นอาณาจักรของพี่จอเลยตรงนี้นะครับตรงนี้หน้าบ้านกว้างนะครับ หน้าบ้านกว้าง14เมตรนะคุณเปิ้ลเนาะแล้วก็ลึก15เมตรนะครับหน้าบ้านกว้าง14เมตรนะครับแล้วก็ลึก15เมตรจ้ะ ตรงนี้ประตูเหล็กก็แข็งแรงทนทานเนาะคุณเปิ้ลเนาะ เนาะ
ค่ะ
แล้วก็ในส่วนของหน้าบ้านนะครับ ในส่วนของหน้าบ้านนะครับ นี่ก็จะปูกระเบื้องกันลื่นให้อย่างดีเลยนะครับ นี่นะครับ ว้าวสวยสดงดงามเนาะคุณเปิ้ลเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ในส่วนของหลังคา โรงจอดรถเนาะตรงนี้ก็โอ้โห สวยอลังการเลยเนาะคุณเปิ้ลเนาะสวยสดงดงามมากเลยนะครับดูนะครับ สวยๆใหญ่ๆเลยจ้าแล้วก็ตรงนี้หน้าบ้านเนี่ยจะจอดรถยนต์ได้2คันเนาะคุณเปิ้ลเนาะสบายสบายเลยนะครับ เป็นกระเบื้องกันลื่นอย่างดีเลยเนาะตรงนี้แล้วก็ในส่วนของข้างบ้านเนี่ยก็จะมีสนามหญ้าเนาะตรงนี้ทางโครงการจะติดตั้งให้ฟรีเนาะ มาโอเค เดี๋ยวเราไปชมภายในตัวบ้านกันดีกว่า นี่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นประตู
ตรงนี้เป็นบ้านตัวอย่างนะคะ
ประตูกระจกบานสไลด์เนาะ ตรงนี้จะเป็นประตูกระจกบานสไลด์สวยๆเนาะคุณเปิ้ลเนาะตรงนี้จะเป็นบ้านตัวอย่างเนาะ
ค่ะ
ตรงนี้จะเป็นบ้านตัวอย่างแก้นิดนึงก็คือในส่วนของ สนามหญ้าเนี่ยคือทางโครงการติดตั้งในส่วนของบ้านตัวอย่างเนาะโอเค นี่นะครับ ว้าว สวยๆเนาะคุณเปิ้ลเนาะ
ค่ะ
สวยๆสวยๆเลยครับแล้วก็ด้านล่างเนี่ยก็ ปูกระเบื้องสวยสดงดงามมากๆเลยนะครับจะบอกว่าภายในบ้านเนี่ย built-in ทั้งหมดเลยเนาะ
ใช่ค่ะแถม built-in แล้วก็ให้โคมไฟค่ะ
built-in ทั้งหมดเลยแล้วก็ในส่วนของด้านบนเนี่ยได้ โคมไฟใหญ่ๆมาเลยนะครับว้าวดูนะครับบ้านทุกหลังน่าจะมีแอร์แถมให้เนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวก็ในส่วนของรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวเราไปแจ้งในส่วนของโปรโมชั่นกันทีหลังเนาะเดี๋ยวเราไปชมภายในตัวบ้านกันดีกว่า ดูนะครับเนี่ยที่เห็นทั้งหมดนี่คือสวยสดงดงามเลยนะคุณเปิ้ลเนาะ built-in นี้ได้ทุกหลังนะครับ built-in นี้ได้ทุกหลังเลยจ้ะ โอ้เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของห้องนอนห้องที่หนึ่งครับ
ตรงนี้ค่ะ
ตรงนี้นะครับจะเป็นส่วนของห้องนอนห้องที่หนึ่งนะครับ
แถมที่นอนนะคะ
ว้า วบ้านทุกหลังนี่แถมที่นอนหมดทุกหลังเลยนะครับ
ใช่แล้ว
โอ้ จนกว่าโปรโมชั่นจะหมดเนาะคุณเปิ้ลเนาะ
ค่ะ
จะบอกว่าใครมาซื้อก่อนก็ได้สิทธิ์ก่อนเนาะตอนนี้แถมที่นอนทุกหลังเลยนะครับตรงนี้จะเป็นส่วนของห้องนอนห้องที่หนึ่งเนาะเดี๋ยวเราไปชมในส่วนของห้องถัดไปเนาะ ตรงนี้จะเป็นส่วนของห้องนอนห้องที่สองนะครับว้าวดูนะครับ ใหญ่ๆเลยจ้ะห้องใหญ่มากเลยเนาะ โอ้ ตรงนี้โดนๆเลยแสงสว่างดีมากเลยนะคุณเปิ้ลเนาะ
ค่ะ
โดนอกโดนใจมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเรามาชมในส่วนของห้องถัดไปเนาะ ตรงนี้จะเป็นส่วนของห้องนอนห้องที่3นะครับตรงนี้จะมีห้องน้ำในตัวด้วยเนาะ นะครับอันนี้ก็จะเป็นห้องใหญ่ๆเลยนะครับว้าว ห้องใหญ่ๆเลยนะครับเนี่ยโอ้สุดยอดเลยแล้วก็ในส่วนของห้องนอนห้องที่3เนี่ยจะมีห้องน้ำในตัวด้วยนะครับด้านล่างก็ปูกระเบื้องกันลื่นให้ดีเนาะแล้วก็ด้านข้างก็ปูกระเบื้องให้สูงถึงเพดานเหมือนเดิมนะครับแล้วก็มี rain shower ตัวใหญ่เลยนะครับตรงนี้ก็ไว้วางใจได้เลยตรงนี้เป็นสุขภัณฑ์ของคอตโต้นะคุณเพื่อนเนาะ โอเค โดนใจมากๆเลยจ้ะว้าว อ่ะเดี๋ยวเรามาชมในส่วนของห้องถัดไปเนาะตรงนี้จะเป็นห้องน้ำห้องที่2นะครับจะเป็นห้องน้ำส่วนรวมจ้ะ
ห้องน้ำค่ะ
ว้าวด้านล่างก็ปูกระเบื้องกันลื่นให้อย่างดีเลยนะครับแล้วก็ด้านข้างก็ปูกระเบื้องให้สูงถึงเพดานเลยนะครับแล้วก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกอะไรมาให้เพียบพร้อมแล้วเนาะตรงนี้นี่นะครับก็จะมีเป็นสุขภัณฑ์ของคอตโต้ไว้วางใจได้เลยเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ในส่วนของโซนครัวเนี่ยจะมีประตูปิดได้ด้วยเนาะคุณเปิ้ลเนาะ
ใช่แล้ว
ตรงนี้เป็นส่วนของโซนครัวนะครับตรงนี้ก็แยกเป็นสัดส่วนให้เลยเวลาเราประกอบอาหารนี่นั่นเนาะแล้วตรงนี้ก็จะมีเคาน์เตอร์ซิงค์ล้างจานใหญ่ๆให้เลยเนาะตรงนี้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ว้าวแล้วก็ติดตั้งกระเบื้องให้อย่างสวยสดงดงามง่ายต่อการทำความสะอาดเนาะ
ค่ะ
โอเคเดี๋ยวเราไปชมในส่วนหลังบ้านกันต่อเนาะ
ดูหลังบ้านกัน
วันนี้เราอาจจะไปเร็วๆนิดนึงนะครับเพราะว่ายังเหลืออีกหลายหลังนะครับเพราะว่าโครงการของพี่จอเนี่ยจะบอกว่า
มีให้เลือกสามแบบเลย
ลึกมากนะครับแล้วก็ใหญ่มากอภิมหามหึมาโครงการเลยนะครับใหญ่มากเลยนะครับ
ค่ะมีสระว่ายน้ำตรงนี้
ไปเดี๋ยวเราไปทางนี้ดีกว่าเนาะเดี๋ยวผมขออนุญาตแผ่นกล้องนี้นิดนึงนะครับดูนะครับนี่นะครับ ตัวบ้านนี่จะเดินได้รอบบ้านเลยนะครับเพราะตรงนี้เป็นบ้านเดี่ยวสวยๆเลยจ้ะ ตรงนี้ก็จะบ้านทุกหลังก็จะได้ถังสำรองน้ำแล้วก็ปั๊มน้ำด้วยเนาะคุณเปิ้ลเนาะ
ค่ะพร้อมติดตั้งเลย
แล้วก็พร้อมติดตั้งให้ด้วยเลยนี่นะครับ ส่วนด้านข้างบ้านเนี่ยก็จะมีส่วนของพื้นดินอันนี้จะเป็นบ้านที่พร้อมขายเนาะคุณเปิ้ลเนาะ
ค่ะ
บ้านที่พร้อมขายแล้วก็จะเป็นส่วนของพื้นดินแล้วก็ตรงนี้ก็ อยู่ที่ว่าคุณลูกค้าจะชอบแบบถ้าปลูกพืชผักสวนครัวก็ดีเลยเนาะปลูกสบายเลยนะครับแต่ถ้าจัดสนามหญ้าก็สวยๆแบบนี้เลยนะครับนี่
เดินรอบเลยนะคะ
นะครับ อย่าพาเดินเดินรอบเลยเนาะ ว้าว จะบอกว่าบ้านของพี่จอนเนี่ย โครงการเนี่ยใหญ่มากเลยเนาะ อภิมหึมามากเลยนะครับแล้วก็บ้านทุกหลังเนี่ยจะบอกนิดนึงนะครับ ได้หลังคา SCG แผ่นเรียบทั้งโครงการเลยเนาะคุณเปิ้ลเนาะ
ใช่แล้วค่ะ
อุปกรณ์วัสดุนู่นนี่นั่นคือครบถ้วนสมบูรณ์มากเลยนะครับ
เกรดดี
นี่นะครับสวยๆเลยอ่ะเดี๋ยวเราเดินวนรอบแล้วเราก็ไปเลยดีกว่าเนาะ เพราะว่ายังเหลืออีก2หลังที่ต้องให้รอให้รีวิวนะครับก่อนที่โทรศัพท์จะน็อกเอาท์เซลนะครับเพราะว่า เราต้องถ่ายวิดีโอกันนานนะครับ จะบันทึกวิดีโอนานดังนั้นเดี๋ยวโทรศัพท์จะไปซะก่อนเนาะ ไป โอเคสเปคตรงนี้คือ3นอน2น้ำนะครับแล้วก็2ที่จอดรถจ้ะ ดูนะครับตอนนี้ทางทีมงานกำลังก่อสร้างนู่นนี่นั่นกันแบบขมักเขม้นเลยนะครับโอ้โหจะบอกว่าผมมาทำวิดีโอเนี่ยทำอยู่หลายวันมากเลย กว่าจะเสร็จครับเก็บนิดเก็บหน่อย แต่ว่าจะบอกว่าคือสวยสดทุกโครงการสวยสดทุกหลังจริงๆครับบ้าน เดี๋ยวขออนุญาตนั่งนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะนั่งรถแบบรีวิวไปเลยเนาะเพราะว่าเดิน จะบอกว่าเดินเดินไม่ไหวนะครับ เพราะว่าโครงการค่อนข้างลึกนะครับดังนั้นต้องใช้รถรีวิวเข้าไปนะครับ ว้าว อภิมหมามหาโปรเจกต์นะครับถูกต้องไหมคุณเปิ้ล เป็นโครงการที่ใหญ่มากๆเลยนะครับ โอ้ดูนะครับ ทางโซนนี้จะเป็นส่วนโซนของบ้านเดี่ยวนะครับทางด้านหน้านะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของบ้านแฝดต่อนะคุณเปิ้ลเนาะบ้านแฝดเนี่ยจะบอกได้เลยว่าก็สวยไม่แพ้กันเนาะ อ๋อลืมบอกอีกนิดนึง บ้านเดี่ยวเนี่ยบ้านเดี่ยวนี่ผ่อนเริ่มต้นเดือนละประมาณ 8,000 บาทนิดๆเองเนาะคุณเปิ้ลเนาะ แล้วก็ในส่วนของบ้านแฝดเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาชมในส่วนของบ้านแฝดบ้านแฝดนี่มีจำนวนทั้งหมด40หลังนะครับสเปคก็คือ42ตารางวานะครับ3นอน2น้ำนะครับแล้วก็1ห้องโถงนะครับแล้วก็2ที่จอดรถนะครับว้าวตรงนี้จะบอกว่าบ้านแฝดนี่ก็ จำนวนห้องก็พอๆกับบ้านเดี่ยวเลยเนาะคุณเปิ้ลเนาะ
ได้3ห้องนอน2
ได้3ห้องนอน2ห้องน้ำเหมือนกันนะครับแล้วก็จอดรถยนต์ได้2คันเหมือนกันจ้ะ ตรงนี้จะบอกว่าเป็นบ้านสวยเนาะได้หน้าจั่วเลยเนาะคุณเปิ้ลเนาะ
สไตล์นอร์ดิก
เป็นบ้านแฝดสไตล์นอร์ดิกเลยนะครับผม ตรงหน้าบ้านนี่กว้างนะครับหน้าบ้านกว้าง11เมตรนะครับแล้วก็ลึก15เมตรนะครับหน้าบ้านก็กว้างๆนะคุณเปิ้ลเนาะตรงนี้ก็จอดรถยนต์ได้2คันสบายๆเลยนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปชมในตัวบ้านกันดีกว่าพอเราต้องไปกันอีกไกล นี่นะครับดูนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตแผนกล้องนิดนึง นู่นนะครับท้ายสุดของโครงการอยู่ตรงนู้นนะครับจะบอกว่าอภิมหึมามหาโครงการมากเลย อ่ะตรงนี้นะครับด้านหน้าบ้านก็ปูกระเบื้องกันลื่นให้อย่างดีเลยเนาะจอดรถยนต์ได้2คันนะครับแล้วก็ในส่วนของหลังคาโรงจอดรถนี่ตรงนี้ติดตั้งให้อย่างดีเลยเนาะคุณเปิ้ลเนาะสวยสดงดงามมากเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปกันแบบเร็วๆดีกว่าตรงนี้ก็เป็นกระจกตัดแสงอย่างดีเนาะคุณเปิ้ลเนาะแล้วก
สวยงามหมดเล็ย
ในส่วนของภายในบ้านเนี่ย ด้านล่างก็ปูกระเบื้องอย่างให้สวยสดงดงามเนาะแล้วก็บ้านทั้งหลังเนี่ย built-in ทั้งหลังเลยนะครับดูนะครับได้ chandelier ใหญ่ๆเลยนะครับว้า
ได้แบบนี้เลยค่ะ
ว โดนใจมากๆเลยนะจ๊ะว้าว built-in ทั้งหลังเลยอ่ะเดี๋ยวเรามาชมในส่วนของห้องนอนห้องที่1นะครับตรงนี้ก็โปรโมชั่นแถมที่นอนนะคุณเปิ้ลเนาะ
แถมที่นอนอีกแล้ว ค่ะ
ห้องนอนลายหวาเหววมากเลยอ่ะ ลายหวานมากเลยเนาะโดนใจมากเลยอ่ะ จะบอกว่าผมชอบนะครับแต่ว่ารู้สึกว่าจะขัดแย้งกับหน้าตาผมมากเลยเพราะหน้าตาผมน่ากลัวน่ากลัว โอ้นี่สวยๆใหญ่ๆเลยนะคุณเปิ้ลเนาะอ่ะอันนี้ในส่วนของห้องนอนห้องที่1นะครับเดี๋ยวเราไปชมในส่วนของ ห้องถัดไปตรงนี้จะเป็นห้อง นอนห้องที่2นะครับห้องนอนห้องที่2ห้องใหญ่ๆเลยนะคุณเปิ้ลเนาะวางเตียง6ฟุตสบายๆเลยนะครับไฟเปิดไฟก่อนนะ แล้วก็ในตรงนี้ในส่วนของห้องนอนห้องที่2ตรงนี้จะ มีห้องน้ำห้องที่1อยู่ในตัวด้วยนะคุณเปิ้ลเนาะด้านล่างก็ปูกระเบื้องกันลื่นให้อย่างดีนะครับแล้วก็ด้านข้างก็ปูกระเบื้องให้สูงถึงเพดานเหมือนเดิมนะครับตรงนี้ไว้วางใจได้เลยนะครับเป็นสุขภัณฑ์ของคอตโต้เหมือนเดิมจ้าสิ่งอำนวยความสะดวกเพียบพร้อมพร้อมก็อยู่อาศัยเลยนะคุณเปิ้ลเนาะโอเคเดี๋ยวเรามาชมในส่วนของห้องนอนห้องที่3นะครับตรงนี้จะเป็นส่วนของห้องนอนห้องที่3นะครับตรงนี้ก็ห้องใหญ่ๆเลยนะคุณเปิ้ลเนาะว้าวแสงสว่างดีมากเลยตรงนี้จะเป็นประตูหน้าต่างกระจกบานกระทุ้งเนาะ แสงสว่างดีมากๆเลยอ่ะเดี๋ยวเราไปชมในส่วนของห้องถัดไปนะครับ ห้องไหนดีอ๋อตรงนี้นะตรงนี้จะเป็นส่วนของห้องน้ำเนาะตรงนี้จะเป็นส่วนของห้องน้ำห้องที่2นะครับเป็นห้องน้ำส่วนกลางเพื่อนเนาะด้านล่างก็ปูกระเบื้องกันลื่นให้ดีเลยนะครับแล้วก็ด้านข้างก็ปูกระเบื้องให้สูงถึงเพดานเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ตรงนี้ไว้วางใจได้เลยสุขภัณฑ์ของคอนโต้นะจ๊ะสิ่งอำนวยความสะดวกเพียบพร้อมพร้อมเข้าอยู่อาศัยจ้ะแล้วก็ตรงนี้ก็ได้ซิงค์ล้างจานใหญ่ๆเหมือนเดิมเลยเนาะโอ้โห โดนใจมากๆเลยจ้า เอาไปหนึ่งว้าวก่อนเนาะ โอ้ บ้านโดนใจมากเลยอะว้าวดูนะครับจะบอกว่าสีของโครงการทรัพย์มณีนี่คือ สีเป็นเอกลักษณ์มากเลยนะครับสว่างไสวมากเลยนะครับโอ้ให้เราแผ่นกล้องมาเจอพี่ทีมงานกำลังตกแต่งบ้านเลยเนาะโอเคเราไปชมในส่วนของด้านข้างกันต่อนะ เพราะว่ายังเหลืออีกหนึ่งต้นแบบให้เรารีวิวนะครับก่อนที่แบตจะหมดนะจ๊ะ นี่ด้านข้างบ้านนี่ก็เป็นส่วนของพื้นดินด้วยนะครับแล้วก็มีส่วนที่เทพื้นซีเมนต์ให้ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็ปลูกพืชผักสวนครัวได้เลยนะคุณเปิ้ลเนาะด้านข้างเนาะ สวยๆเลยอ่ะโดนๆเลยอ่ะโอ้จะบอกว่าตัวบ้านเนี่ยเดินได้รอบนะคุณเปิ้ลเนาะขออนุญาตเดินรอบเลยนะครับนี่นะครับฝั่งนี้ก็จะเทพื้นซีเมนต์ให้นะครับตรงนี้ก็โอ้เดินทางเดินรอบบ้านข้างบ้านนี่ค่อนข้างสะดวกสบายมากๆเลย ส่วนคนไหนที่ชอบปลูกต้นไม้อะไรก็มุมนู้นเลยเนาะคุณเปิ้ลเนาะ เพราะว่ามีให้เลือกทั้งสองฝั่งเลยโอเคโอเคเราไปต่อตรงนี้จะบอกว่า เป็นบ้านแฝดนี่นะครับมีจำนวน40หลังนะครับสเปคคือ3นอน2น้ำแล้วก็1ห้องโถงนะครับ1ห้องครัวแล้วก็ จอดรถยนต์ได้2คันเนาะคุณเปิ้ลเนาะหน้าบ้านกว้าง11เมตรนะครับแล้วก็ลึก15เมตรจากตรงนี้จะบอกว่าผ่อนเบามากๆเลยผ่อนเริ่มต้นที่เดือนละประมาณ 6,000 บาทนิดๆนึงเนาะราคาว้าวเลยอ่ะจะบอกว่าเป็นบ้านแฝดในแบบสเปคบ้านเดี่ยวเลยเนาะคุณเปิ้ลเนาะอ๋อผ่อนถูกกว่าด้วยนะครับสวยโดนใจด้วยเป็นบ้านหน้าตาสไตล์นอร์ดิกเลยนะครับ โอเคปะเดี๋ยวเราไปชมในส่วนของทาวน์เฮาส์ต่อนะคุณเปิ้ลเนาะ บอกว่าเดินไม่ไหวนะครับถ้าเดิน <laughs> อาจจะ เป็นอัมพฤกษ์ได้นะครับเพราะ ว่าค่อนข้างไกลครับ นี่นะครับโอ้ยอภิมหึมามหาโครงการนะครับจะบอกว่าโครงการทรัพย์มณีเนี่ย มีทุกๆพื้นที่เลยเนาะตอนนี้แต่ถ้า ในอาณาจักรแม่น้ำคูนี่คือต้องพูดได้คำเดียวว่าโครงการทรัพย์มณีนะครับตอนนี้พี่จอนเขาก็ไปขึ้นที่ นิคมพัฒนาเนาะคุณเปิ้ลเนาะตรงนู้นก็โคตรใหญ่เหมือนกันครับโอ้โหจะบอกว่าบินโดรนเนี่ยผมใช้โดรนบินนะครับบินโดรนถ่ายวิดีโอเนี่ยโดรนบินไปเป็นกิโลเลยครับดังนั้นจะบอกได้เลยว่าโครงการใหญ่มากๆนะครับ อ่ะนี่นะครับตรงนี้ก็จะแยกโซนแล้วเนาะตรงนี้จะเข้ามาสู่ในโซนของบ้านทาวน์เฮาส์ชั้นเดียวแล้วเนาะคุณเปิ้ลเนาะ ตรงเนี้ยในส่วนของทาวน์เฮาส์ชั้นเดียวเนี่ยจะมีทั้งหมด42หลังนะครับพื้นที่เริ่มต้นคือ 22.6 ตารางวานะครับนี่มาถึงแล้ว ตรงนี้เราอยู่ในส่วนของ ทาวน์เฮาส์ชั้นเดียวเนาะ พื้นที่ 22.6 ตารางวานะครับ2นอน 1น้ำแล้วก็1ห้องโถงแล้วก็1ห้องครัวนะครับ ตรงนี้บ้านอยู่ในระหว่างก่อสร้างนะครับ อาจจะยังต่อเติมติดตั้งประมาณ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์เนาะตรงนี้ก็อาจจะยังไม่ได้ติดตั้งหน้าต่างอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่าก็พร้อมไลน์เนาะตรงนี้ โอเค ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ เป็นทาวน์เฮาส์ชั้นเดียว มีทั้งหมด42หลังเนาะคุณเปิ้ลเนาะหน้าบ้านกว้าง 6 เมตรนะครับ แล้วก็ลึก 15 เมตรจ้ะหน้าบ้านกว้าง 6 เมตรนะครับ แล้วก็ลึก 15 เมตรนะครับ จะบอกว่าตรงนี้ผ่อนเบาๆเนาะผ่อนเริ่มต้นที่เดือนละประมาณ 3,000 กว่าบาทเองเนาะผ่อนเพียงแค่ 3,800 เองนะครับ จะบอกว่าตรงนี้ผ่อนเพียงแค่ 3,800 จะบอกว่าผ่อนถูกกว่าเช่าอีกเนาะคุณเปิ้ลเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปชมภายในตัวบ้านกันดีกว่าเนาะอ่ะในส่วนของหน้าบ้านนี่ตรงนี้ก็ปูกระเบื้องกันลื่นให้อย่างดีเนาะคุณเปิ้ลเนาะตรงนี้เหลือช่างเขาเก็บรายละเอียดแล้วก็ทำความสะอาดนะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านบนตรงนี้ก็ปูหลังคาโรงจอดรถให้อย่างดีเนาะคุณเปิ้ลเนาะ โอเค เรามาชมในส่วนของ ห้องกันดีกว่า ตรงนี้ปกติจะต้องติดตั้งเป็นกระจก
แต่ตอนนี้
หน้าต่างบานสไลด์เนาะตรงนี้อยู่ระหว่างทีมงานติดตั้งเนาะเพราะว่าบ้านอยู่ระหว่างก่อสร้างประมาณ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับอ่ะแต่ว่าเราใจร้อนรีบไลฟ์ เราอยากให้ลูกค้าของเราได้เจอบ้านแบบใหม่ๆสดๆจริงๆนะคุณเปิ้ลเนาะ
ใช่แล้วค่ะ
ตรงนี้จะเป็นส่วนของห้องนอนห้องที่1นะครับว้าวห้องนอนห้องที่1นะครับ ห้องใหญ่ๆเลยเนาะตรงเนี้ยวางเตียง6ฟุตได้เลย แต่ว่าเพื่อเป็นการให้ลูกค้าไม่งงเดี๋ยวผมจะใส่รูปอ้างอิงไว้ให้เนาะซึ่ง ในส่วนของตัวบ้านเนี่ยจะหน้าตาคล้ายกันเลย ซึ่งผมมีรูปอยู่เนาะ โอเค ตรงนี้จะเป็นส่วนของห้องนอนห้องที่2นะครับว้าว อันนี้เป็นส่วนของห้องนอนห้องที่2เนาะ ตรงนี้ก็วางเตียง6ฟุตได้สบายๆเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาชมในส่วนของ ห้องถัดไปก็คือห้องน้ำนั่นเองห้องน้ำส่วนกลางเนาะห้องน้ำห้องที่1นั่นเอง โครงสร้างห้องน้ำก็จะคล้ายๆกับในส่วนของบ้านแฝดแล้วก็บ้านเดี่ยวที่ผ่านมาเนาะเพียงแต่ว่าตรงนี้จะยาวกว่านะครับแล้วก็สุขภัณฑ์คือใช้ตัวเดียวกันเหมือนกันทุกสิ่งอย่างนะครับแล้วก็หลังบ้านเนี่ยที่จะ masterpiece นี่คือชอบด้านหลังบ้านนะครับด้านหลังบ้านตรงนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์ครัวเนาะตรงนี้จะเป็นเคาน์เตอร์ sink อย่างดีเลยเนาะเพื่อนๆเนาะ
ค่ะ
ซึ่งเดี๋ยวผมเนี่ยจะแทรกจะใส่รูปไว้ให้ดูนะครับ ซึ่งรูปเนี่ย ในส่วนของโครงการที่จอเนี่ยตัวบ้านจะเหมือนกันทุกโครงการเนาะ หน้าตาบ้านจะเหมือนกัน ดังนั้นหลังบ้านเนี่ยก็จะเป็นนะครับ จะมี
ต่อเติมให้เรียบร้อยแล้ว
ต่อเติมในส่วนของมุ้งลวดตะแกรงเหล็กดัดให้หมดเลยเนาะตรงนี้เนาะหน้าตาจะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่รูปไปแล้วกันเนาะโอเคไปเดี๋ยวเราไปในส่วนของ รายแจ้งรายละเอียด โปรโมชั่นนู่นนี่นั่นกันดีกว่านะคุณเปิ้ลเนาะ จะบอกว่าโครงการใหญ่มากอ่ะ อภิมหึมามหาโครงการนะครับเราจะบอกว่านู่นนะครับ ตรงนู้นก็เป็นทรัพย์มณีเหมือนกันนะครับ ตรงนู้นจะเป็นซอย1เนาะคุณเปิ้ลเนาะ
ใช่แล้ว
ซึ่งตรงนู้นน่ะขายหมดไปแล้วนะครับ หมดยังเอ่ยหมดแล้วเนาะ
หมดแล้วค่ะ
ไม่หมดก็น่าเกือบหมดแล้วล่ะครับ เพราะว่าน่าจะเหลือแค่ไม่กี่หลังแล้วล่ะครับ เพราะว่าโครงการของพี่จอนเนี่ยฮอตมากนะครับ เหมาะสำหรับผู้ที่มีรายได้น้อยเนาะแล้วก็สำหรับพนักงาน
อยากผ่อน เบา
คือสำหรับลูกค้าที่ผ่อนเบาๆด้วยแล้วก็คือจะบอกได้เลยอ่ะ
ๆใช่แล้ว
ผ่อนถูกกว่าเช่าอ่ะ
ใช่แล้วค่ะ
เนาะเพราะว่าแบบอันนี้คือเราผ่อนปุ๊บเราก็ได้บ้านเป็นของเราเองอะเนาะคุณเปิ้ลเนาะ
ค่ะ
โอเค โอเค เดี๋ยวผมมาแจ้งรายละเอียดนิดนึงนะครับ เราอยู่กันที่โครงการทรัพย์มณี999 นะครับ ตรงนี้เดินทางมาถึงเฟส8แล้วเนาะคุณเปิ้ลเนาะ
ค่ะ
อยู่ในเขตของแม่น้ำคูนะครับ แม่น้ำคูซอย2จากบ้านทั้งหมดมีทั้งหมด 98 หลังนะครับ แบ่งเป็นบ้านเดี่ยว 16 หลังนะครับ แล้วก็บ้านแฝดจำนวน 40 หลังจ้ะแล้วก็เป็นส่วนของบ้านทาวน์โฮมชั้นเดียวเนี่ย 42 หลังนะครับ รวมทั้งหมดคือ 98 หลังจ้ะอภิมหึมามหาโครงการเนาะคุณเปิ้ลเนาะ
ค่ะ
ส่วนสถานที่ใกล้เคียงเนี่ยตรงนี้ก็เดี๋ยวเราย้อนไปดูที่ต้นคลิปนะครับ ซึ่งผมได้แจ้งรายละเอียดไว้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ มาเรามาพูดในส่วนของแถมกันบ้างดีกว่า ตรงนี้จะบอกว่าฟรีจองทุกหลังเนาะคุณเปิ้ลเนาะ
ค่ะ
โดนใจมากๆเลยนะครับ โอ้โห ปกติแล้วว่าบ้านเนี่ยจะต้องมีมัดจำ 1,000 บาทถึง 2,000 บาท หรือว่า 5,000 บาทเนาะ
ค่ะ
ตรงนี้โครงการพี่จอนเนี่ยคือ
ฟรีไปเลย
ฟรีไปเลยนะครับโอ้โหแบบใจใจไปเลยนะครับ ใจแลกใจกับคุณลูกค้าไปเลยนะครับ แล้วก็ อ่ะ ในส่วนของงงเลย เด็กน้อยตะโกนลืมสคริปต์ครับลืมสคริปต์ โอเค ตรงนี้ฟรีจองทุกหลังเนาะแล้วก็1ส่วนลด 250,000เนาะคุณเปิ้ลเนาะส่วนลด 250,000จ้ะแล้วก็2ทองคำหนัก1 บาทนะครับโอ้โหโดนใจเนาะ
แถมทองทุกหลังเลยเนาะ
แถมทองทุกหลังนะครับโอ้โหนอกจากได้บ้านแล้วยังได้ทองอีกนะครับ คุณลูกบ้านเนี่ยได้ทองไปใส่โชว์แบบ จับๆอีกเนาะคุณเปิ้ลเนาะ อ่ะแล้วก็3นะครับ ตรงนี้ได้แอร์2เครื่องนะครับ ในส่วนของบ้านเดี่ยวแล้วก็บ้านแฝดเนาะถ้าในส่วนของบ้านทาวน์เฮาส์ชั้นเดียวจะได้แอร์1เครื่องเนาะคุณเปิ้ลเนาะ
ค่ะ
โอเค แล้วก็5นะครับฟรีมิเตอร์น้ำแล้วก็มิเตอร์ไฟฟ้านะครับ แล้วก็6ฟรีปั๊มน้ำแล้วก็ถังสำรองน้ำเนาะเมื่อกี้เนาะถังใหญ่ที่เราแผ่นกล้องกันเนาะคุณเปิ้ลเนาะ
ค่ะ
ตรงในส่วนของบ้านเดี่ยวนั่นเองซึ่งได้เหมือนกันทุกหลังเนาะคุณเปิ้ลเนาะ
ค่ะ
แล้วก็7ฟรีต่อเติมหน้าบ้านแล้วก็หลังบ้านนะครับนี่นะครับที่กำลังทำอยู่เนาะแล้วก็8ฟรีปูกระเบื้องโรงจอดรถแล้วก็ห้องครัวนะครับโอ้ยของแถมจุกๆเลย แต่ว่าจุกมากกว่านั้นไปอีกนะครับสำหรับคุณลูกค้านะครับที่กำลังลังเลอยู่ไม่ต้องคิดเยอะนะจ๊ะราคาขายแล้วก็โปรโมชั่นเนี่ยเท่ากันกับหน้าโครงการนะครับ ตรงนี้เราไม่บวกเพิ่มนะจ๊ะ
ค่ะ
จองกับเราเนี่ยพิเศษเพิ่มเติมไปอีกรับของแถมเพิ่มเติมไปอีก7รายการนะครับ ตรงนี้ให้ทุกหลังนะครับโอ้โหของแถมบวกไปแล้ว บวกไปอีกเนาะจากตรงโครงการเนี่ยให้ไปแล้ว8เนาะเราให้อีก7เนาะคุณเปิ้ลเนาะโอ้โหถ้ากับคุณลูกค้าได้ไปทั้งหมดคือ15รายการเลยเนาะคุณเปิ้ลเนาะ ได้อะไรบ้างเอ่ย1แถมชุดมานวมชุดใหญ่ให้1ชุดนะครับ แล้วก็2แถมหม้อทอดไร้น้ำมันให้นะครับ แล้วก็3แถมหม้อซุกี้ชุดใหญ่ๆให้1ชุดจ้ะแล้วก็4แถมพัดลมฮาตาริตัวใหญ่ให้1ตัวนะครับแล้วก็5แถมเครื่องปั่นผลไม้นะครับแล้วก็6แถมกระติกน้ำร้อนนะครับแล้วก็7แถมชุดมีดทำครัวจ้ะแล้วก็8แถมผมหน้าตาดีๆเอาไว้ขุด ทำไร่ไถนาได้เนาะโอ้ตรงนี้ไม่เอาดีกว่าเหมือนจะกินข้าวเปลืองนะครับโอเค แล้วก็สำหรับคุณลูกค้านะครับถ้าไม่มีภาระแล้วเนี่ยรับรวม 15,000 ขึ้นไปกู้ได้นะจ๊ะถ้ากู้ร่วมเนี่ยกู้สูงสุดได้ถึง3คนนะคุณเปิ้ลเนาะอาชีพอิสระแล้วก็อาชีพค้าขายเนี่ยเคยกู้ไม่ผ่านเราช่วยได้นะครับอาชีพอิสระแล้วก็อาชีพค้าขายเนี่ยเคยกู้ไม่ผ่านเราช่วยได้นะครับตรงนี้เดี๋ยวหลังไมค์มาคุยกันเนาะคุณเปิ้ลเนาะแล้วก็สำหรับลูกค้านะครับที่อยากเหลือเงินทำทุนอยากผ่อนไม่แพงอยากได้บ้านทำเลใกล้ที่ทำงานถือสลิป 3-6 เดือนมาคุยกับเราได้เลยนะจ๊ะนะจ๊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 ะโอเคหาซาวก่อน แล้วก็สำหรับท่านที่อยากมีบ้านนะครับแต่ว่าติดปัญหาแบ็คลิสต์นะครับเรายินดีให้คำแนะนำแล้วก็ช่วยแก้ไขแล้วก็รับปิดหนี้ให้ด้วยนะครับดูเป็นเคส by เคสไปจ้ะแล้วก็สำหรับท่านที่เครดิตดีผ่อนปกติแต่ภาระเยอะนะครับผ่อนหลายทางอยากรวมหนี้มาผ่อนบ้านทางเดียวนะครับเราก็ยินดีให้คำแนะนำนะจ๊ะแล้วก็สำหรับท่านที่อยากมีรายได้เสริมรายได้พิเศษเพียงท่านแนะนำเพื่อนมาซื้อบ้านกับเราแล้วค่าแนะนำไปเลย 10,000 บาทเรามีคติประจำใจในการทำงานมีอยู่3อย่างนะครับ1จริงใจ2จริงใจแล้วก็3จริงใจแล้วก็4ผมหน้าตาดีในทุกๆวันเลยนะครับโอเคเกิดมาหล่อนี่ลำบากจริงเนาะชาติหน้าไม่จริงขอเกิดเป็นหมาหน้าเซเว่นนะครับโอ้โหสมพรปากเนาะโอเคโอเควันนี้พวกเราทีมงาน Home for You ขอจบ EP ไว้ที่ประมาณนี้เดี๋ยวเราพบกันใหม่ EP หน้าวันนี้สวัสดีครับเราจากกันไปพร้อมกับอภิมหามหึมาโครงการของพี่จอนนะครับ โอ้โหใหญ่จริงๆนะครับเดินไม่หวัดไม่ไหวต้องถึงขนาดต้องใช้รถยนต์ ช่วยไลฟ์ก็เลยทีเดียวนะครับ ลูกค้าคนไหนชอบแบบไหนยังไงก็โทรมาติดต่อสอบถามที่ เบอร์แล้วก็ที่เพจของเราได้เลยเนาะทุกๆช่องทางของเราเลยบ๊ายบายบุ้ย